จิตดีโพสต์ซึ้งถึงพุทธ อภิวรรณ ภูมิใจที่ได้อยู่เคียงข้างพี่หลายช่วงเวลา จิตดีโพสต์ซึ้งถึงพุทธ อภิวรรณ ภูมิใจที่ได้อยู่เคียงข้างพี่หลายสถานการณ์ ไม่เคยลืมที่ให้โอกาส ทำให้คนรู้จักจดจำทุกอย่างที่เคี่ยวเข็ญ วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม เจี๊ยบจิตดี ศรีดี ผู้ประกาศข่าวชื่อดังแห่งช่องอมรินทร์ทีวี ได้โพสต์ถึงพุทธ อภิวรรณ หลังเจ้าตัวขอลาออกจากช่อง โดยจิตดีได้ชื่นชมพุทธ พร้อมทั้งเขียนข้อความว่า จดจำทุกอย่างที่พี่เคี่ยวเข็ญ และภูมิใจที่ได้อยู่เคียงข้างพี่ในหลายๆช่วงเวลา ทั้งนี้จิตดีได้เขียนข้อความดังนี้ ใช่ไหมครับคุณจิตดี ค่ะ ยังไงต่อจิตดี ค่ะ ทุบโต๊ะข่าวจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พี่เอกของหนู คุณพุทธของจิตดี คุณพุทธ อภิวรรณของคุณผู้ชม เกือบ แปด ปีที่พี่ทุ่มเทใจกายและมันสมอง ทำรายการ ทั้งฝ่าฟันอุปสรรค มุ่งมั่น บุกเบิก ร่วมทุกข์ร่วมสุข เศร้าร้องไห้ น้อยใจ รัก โกรธ โมโห เครียด กดดัน ตื่นเต้น เบื่อ ท้อ เห็นใจ อภัย อดทน หลากหลายความรู้สึก แต่เราก็ผ่านมาได้ จนคนรู้จักรายการทุบโต๊ะข่าว จนวันนี้สู่ศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก การตัดสินใจของพี่ทำให้หนูใจหาย ไม่เป็นไรค่ะ พักกายให้สบายใจนะคะ ใช้พลังมาเยอะแล้ว ชาร์จแบตชีวิตให้ตัวเอง เพราะชีวิตต้องดำเนินต่อไป น้องคนนี้จดจำทุกอย่างที่พี่เคี่ยวเข็ญ และภูมิใจที่ได้อยู่เคียงข้างพี่ในหลายๆช่วงเวลา หลากสถานการณ์ แต่ไม่ว่าเวลาจะเปลี่ยนไปอย่างไร น้องคนนี้ไม่เคยลืม พี่เป็นคนที่ให้โอกาส ทำให้คนรู้จักจิตดี ก็เพราะวาจาสิทธิ์ของพี่นะคะ รักพี่เสมอ เจี๊ยบจิตดี ศรีดี ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด